เป็นคู่จิ้นหรือเป็นคู่จริงกันคะ
<laughs> คู่จิ้นครับคู่จิ้นครับ
ตอบสั้นจังเลย
อยากจะตอบมากกว่านั้นไหมอ่ะ
อืม
จิ้นจิ้นจิ้นยังไงคะจิ้นยังไง
เออตอบแบบจิ้นจิ้นหน่อยเออ
เออ
ก็ จิ้นจิ้นครับ <laughs> ผม
เออ
เฮ้ยประโยคเดิม
ไม่รู้จะตอบยังไงอะ
เอางี้หาเป็นแฟนกันยังอ่ะ
ครับ
ก็นี่ไงถามว่าเป็นคู่จริง
ยังครับพี่หนุ่ม
เออเป็นแฟนเออเป็นแฟนกัน
หรือยัง
ยังครับยังครับ
ยังใช่แต่ก็คุยคุยกัน
ก็จริงๆเราก็เป็นเพื่อนกันแหละครับเป็นเพื่อนกันหมดแหละครับ
คู่จิ้นเนี่ยเขาต้องคุยกันบ่อยไหมคะพอดีไม่เคยมีคู่จิ้น
<laughs> อ๋อ ก็จริง
รู้ตัวก็มีสามีเลย
รู้ตัวอีกทีฮะ
ไม่เคยมีคู่จิ้นอยากรู้คนเป็นคู่จิ้นเขาทำกันยังไงอะ
ๆจริงๆก็ ก็เนี่ยแหละครับก็เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มีเวลาว่างก็แบบไปไปทำบุญแล้วไม่ใช่แค่พีคแต่ว่าจริงๆเวลาที่มีใครที่ว่างอะไรก็พากันไปทำบุญครับผม
เหรอ
อ่าอ่า
แล้วต้องคุยกันทุกวันไหมคะคู่จิ้น
เออ
ก็แล้วแต่โอกาสครับแล้วแต่โอกาส
อืม
อืม
ครับผม
แล้ววันนี้คุยยังคะ
เจอ เออวันนี้คุยไหมเออเนี่ยเขาถามให้ละเออนั่นแหละดีแล้วลูก
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ฮะวันนี้ได้คุยกันไหม
อยากรู้
<laughs> ก็ก็มีได้ทักทายบ้างครับผมอะไรประมาณ
เออ
อืมทักทายทางไลน์ใช่ไหม
นั้น อะไรนะฮะ
ไลน์คุยกันไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอ ได้เจอเจอกันบ่อยไหมเจอกันคู่นี้
<laughs> ก็ทาง จริงๆช่วงนี้อ่าที่ผ่านมาได้ได้เจอบ้างครับเพราะว่าต้องซ้อมแฟนมีตด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อ
อ๋อ โอืเค
ม
ก็มีคุยกันเรื่องเรื่องส่วนมากก็จะเป็นเรื่องโชว์นะตอนที่เราคุยกันแบบ อ่าทำโชว์ที่แฟนมีตอะไรเงี้ยครับ
อืมทุกทุกวันนี้ส่ง
อ๋อก็คือร่วมกันออกแบบโชว์เหรอ
ก็สำหรับก็ก็มีด้วยครับก็มีแบบปรึกษากันบ้างแล้วก็เราจะเอาไปส่งแบบให้กับ
อืม
choreographer อะไรอย่างงี้ด้วย
อ
อ๋อทุกวันืนี้ส่งกู๊ดไนท์
ครับผม
ม
กันอยู่เป็นประจำทุกคืนอยู่แล้วใช่ไหม
<laughs> ทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยครอบครัวด้วยครับ
แต่ก็ส่งให้เขาด้วยใช่ไหมล่ะ
ไม่บอกแล้วกันครับผม
ก็ก็ยังส่งอยู่เนาะ
ก็
เออ
<laughs> ไม่รู้ครับไม่รู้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 
<laughs>
อืม
อืม
อุ๊ยขอทิชชู่ให้พีคได้ไหมคะเหมือนเหงื่อเขาออก
พริกใส่เสื้อสามตัวครับผม
อ๋อร้อนร้อนโอเคโอเค
ใช่ร้อนมาก
อ่าถ้าอย่างนั้นขอถามหน่อยว่าคลิปนี้คืออะไรคะ
ครับผม
แขนเป็นฟอร์ขอเป็นแฟนเนี่ยคืออะไรอะคะ
และแขนคุณเป็นอะไร
อ๋อ
ฉันอยากจะถาม แขนเป็นไร แขนเป็นไร เอามาดู อย่าไปไหน เอาแขนมา เออโอเคงอนจบ
ตกลงแขนเป็นอะไรคะพี่มิ้นแขนเป็นพ่อค่ะเกิดจากอะไรรู้ไหมทุกคนมีคนมาเมนว่าแบบแขนเป็นฟอแต่มิ้นอะอ่านว่าแขนเป็นพ่อก็เลย เออแขนเป็นพ่อแล้ววันนั้นไปถ่ายฟอกันพอดีก็เลยชวนเขาเล่นสรุปก็คือเขาทำเกินค่ะทุกคนเราก็ตกใจกับ inner เขาเหมือนกันแต่เขาทำออกมาได้ดีมาก
โอ้ เฮ้ยจริงๆมันเป็นคอนเทนต์ครับคอนเทนต์ของที่ตอนนั้นไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยกันตอนอ่าเป็น vlog อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แล้วพอดีมันมีอันเนี้ยที่มัน แปลกดี ก็เลยจับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นลิปแค่
อ่า
lip sync อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ
อื
อ่าฮะ
ครับผม
ม
ฮะแล้วมิ้นได้เจอปราบบ้างยัง
<laughs> ก็มีได้เจอบ้างครับได้เจอไปทำบุญเคยไปทำบุญที่แบบที่บ้าน
ได้เจอบ้างนะ ไปทานข้าวกันกิน
ก็ถ้าทำงานเสร็จอะไรเงี้ยครับคุณพ่อไปรับก็มีมีโอกาสได้บ้างแต่ก็ไม่ใช่แค่มิ้นก็มีทุกคนด้วย
อ๋อ อ๋อกลับกลับ
จ้าจ้าจ้า
ครับ
อ๋อ
จ้าจ้า
ครับครับพี่หนุ่มครับ
กลับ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 
จ้า
ครับผม
แต่หนูไม่เคยไปเลยนะคะ
ใช่ไหม
ใช่หนูไม่เคยไปเลย
ก็ทำงานก็ทำงานด้วยกันเพราะเรา
ใช่ใช่ใช่หนูไม่เคยไป
อ๋อไม่เคยไปเหรอ
ไม่ใช่คู่จิ้นไงเข้าใจว่า
ไม่ใช
อีคู่ไอ้คู่จิ้นเขาต้องเป็นแบบ
่
ไม่อะเวลาไม่ตรงกันเวลา
นี้
อ่าใช่
ไม่ตรงกัน
เรามิ้นเต้นเก่งนะตอนนี้บอกมิ้นเต้นเก่ง
ใช่ครับใช่ครับ
เออเมื่อก่อนเขาจะดู เงียบๆใช่ป่ะ
เป็นคนเงียบๆครับเป็นคนเงียบ
แต่เดี๋ยวนี้เขาเต้นเก่งซ้อมเต้นด้วยกันเหรอหรือไง
ๆเอ่อก็มีโปรเจกต์ด้วยกันครับก็คืออย่างเช่นแบบแฟนมีตอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีดวงจริงๆดวงใจเทวพรหมอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ โอเค อืม
ครับ
อ่ะโอเคปล่อยไปก่อน